ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าการไปต่างประเทศ ไปไหนๆก็ต้องมีของติดไม้ติดมือ ไปต่างประเทศก็ต้องมีของติดไม้ติดมือกลับมาฝาก ไปไหนก็ต้องมีของติดไม้ติดมืออย่างนี้ เป็นธรรมเนียมของคนไทย น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา กับบริษัทศรีวรรณา บริษัทศรีวรรณานี่ขายของฝาก ขายของฝากอาทิเช่น ไม่ว่าจะเป็นขนุนอบกรอบ ไม่ว่าจะเป็นของอบกรอบ มากมายก่ายกอง ขายทั่วประเทศ ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกดังกล่าว อยู่ได้ กำไรงามดังกล่าว ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากการตั้งใจในการขาย แล้วก็เงินส่วนหนึ่งนั้น ก็เอามาทำบุญอย่างสม่ำเสมอ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านหล่อหลอมเอาไว้ ลูกของท่านต้องอยู่ในบุญ ลูกของท่านต้องอยู่ในความนิ่งความใส และยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี หวงคือไล่ให้คือเรียก ขออนุโมทนาสาธุการ กุณกับคุณพายวิทยาสาศรีวรรณวัฒน์ ซึ่ง ขายเกี่ยวกับเรื่องของ ของฝากดังกล่าว องุ่นอบกรอบ ของอบกรอบมากมาย ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิต ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม เงินทองไหลมาณชาลีตี